สวัสดีครับ มาชมวัยรุ่น รุ่นจิ๋วของทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ changhai channel กันบ้างนะครับ น้องออกัสครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณจะได้1 ขวบแล้วหรือเปล่าครับ ผมไม่ได้จดจำนับวันแต่ว่า ชื่อของเขาสามารถจำได้ง่ายครับ พังออกัสครับ น่าจะประมาณขวบกว่าแล้วครับ ออกัสก็คือเดือนสิงหาคมครับเขาคลอดเดือนสิงหาคมครับ ความอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ การเลี้ยงก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ แบบธรรมชาติให้ดูแลตัวเองนะครับ ให้มากที่สุดครับ ก็จะเสริมวิตามินซีเล็กน้อยครับนะครับ แล้วก็ให้กินนมแม่เป็นหลักครับ เสริมวิตามินซี เพิ่มภูมิต้านทาน กันโรคอันตรายของลูกช้างครับ คือโรคเฮอร์ปีครับนะครับ โรคนี้เนี่ย ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วครับ อันตรายต่อลูกช้างมากครับ ถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดว่าขมับหน้าบวมลิ้นสีเขียว เป็นจุดเป็นจุดแดงๆขึ้นมาเนี่ย สามารถล้มตายในวันเดียวภายใน 7 วันได้ครับนะครับ ก็พ่อพันธุ์พ่อเขาก็ที่นี่ก็คือพลายมาริโอครับพลายมาริโอครับ มีลูกเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วครับพลายมาริโอฝั่งโน้นที่เห็นอยู่ก็จะเป็นพลายกันเก้าครับพลายกันเก้างาโผล่มาแล้วนะครับ ขวบกว่าแล้ว ช้างลูกช้างงาจะโผล่หรือขนาดจะโผล่เนี่ยก็อยู่ประมาณ 6 ถึง 8 เดือนก็โผล่มาแล้วครับนะครับ นี่ก็ตอนนี้ก็โผล่มาแล้วหักไปแล้ว3 รอบครับ ความซุกซนของเขาครับ กดกับพื้นนะครับ กดกับพื้นเล่นกับเล่นจนหักเอาตอนนี้งอกมารอบที่3แล้วครับ นี่พลายกันเก้าครับ ดูครับความอุดมสมบูรณ์นะครับ กินนมแม่แล้วก็เรียนรู้ ด้วยตัวเองครับ นะครับ ก่อนจะกินหญ้าก็เริ่มจากการกินขี้ของแม่ก่อนนะครับ ฝึกการกินหญ้านะครับ นี่คือธรรมชาติของลูกช้างครับ3 เดือนก็ ฝึกกินขี้กินมูลของแม่แล้วครับนะครับ บางคนจะมองว่าเป็นสิ่งสกปรกแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกช้างฝึกกินหญ้าโดยการ หยิบ ขี้มูลของแม่มากินแล้วเนี่ยนั่นแสดงถึงความวิวัฒนาการความเจริญเติบโตของลูกช้างครับ นะครับ เมื่อก่อนตรงนี้นะครับ ตอนเด็กๆตรงนี้ เราจะ ไม่เชื่อมนะครับเราจะไว้เป็นไม้เพื่อ ถอดให้วิ่งทะลุผ่านกันไปได้ครับแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ ซนกันเล่นกันจน แม่รำคาญบางทีแม่ก็อารมณ์ไม่ดีครับก็เลยป้องกันไว้ดีกว่าครับแต่การป้องกันตอนนี้ แค่ผูกเชือกไว้อย่างแบบนี้อย่างเดียวไม่อยู่แล้วครับต้องเอาลวดหนามดึงไว้ด้วยครับนะครับ เวลามาโดนมาแตะก็แค่คมๆนะครับแล้วก็ทีหลังก็ไม่กล้าแตะแล้วครับ จะสังเกตเห็นไหมครับว่า ลูกช้างทั้งสองเชือกครับ ผมจะที่เท้าลูกช้างจะสังเกตเห็นไหมครับ ที่เท้านะครับ ผมจะ ใช้โซ่ประมาณ1 เมตรครับ นะครับ ทั้งสองเชือกครับใช้โซ่ประมาณ1 เมตร ทั้งสองเชือกเลยนะครับ ผูกไว้หลวมๆนะครับไม่ให้หลุดแล้วก็ไม่ให้คับแน่นจนเกินไปนะครับ ห้อยเท้าไว้นะครับไม่ได้ผูกครับ นะครับ ผูกเนี่ยใจ เห็นไหมครับ ห้อยเท้าไว้ครับ ห้อยเท้าแล้วก็ให้ ลูกช้าง เดิน ไปมาไปมาอยู่แบบนี้ครับ นะครับ ครับโซ่เส้นเล็กๆครับ นะครับ น้องพลายกันเก้าครับดูครับเห็นไหมครับโซ่เห็นว่าผมจะเลื้อยโซ่เส้นเล็ก ไว้นะครับประมาณ1 เมตรครับ เพื่ออะไรครับ นะครับ เพื่อเบสิกในการใช้โซ่นะครับ เบสิกในการ เดินโซ่ความเคยชินนะครับของช้างบ้านครับ โอ้มา น้องทำไมล่ะลูกไม่เล่นครับไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นนะลูก เห็นไหมครับ ครับ เพื่อความเคยชินนะครับ แล้วก็ถึงเวลาที่เรา ต้องแยก2 ขวบกว่าหรือ3 ขวบครับ นะครับเมื่อถึงเวลาแยกนะครับ ช้างก็จะ ไม่เจ็บปวดครับ นะครับช้างก็จะไม่เจ็บปวดเพราะเขาอยู่กับความเคยชินนะครับ อย่างตอนนี้ น้อง พังชบาแก้วครับตอนนี้ก็2 ขวบกว่าแล้วครับจะ3 ขวบแล้วผมยังไม่แยกเลยครับผมยังไม่แยกแม่ออกจากแม่เลยแต่ว่าในการผูกโซ่ล่ามโซ่ครับ ของน้องเขาเขาก็จะ ไม่มีอาการเจ็บปวดครับเพราะว่าเขาไม่ได้ดึงนะครับเขาไม่ได้ดึงเขาไม่ได้ทุรนทุรายนะครับเขาไม่ ได้ที่จะ ดิ้นรนนะครับเพื่อให้หลุดนะครับ แต่ถ้าไม่เคย ฝึกแบบนี้เลยนะครับอยู่ๆน้องมัน2 ขวบกว่า3 ขวบแล้วเนี่ยแล้วก็ฤทธิ์เยอะแรงเยอะพลังเยอะครับลูกช้าง ก็เหมือนกันนะครับฤทธิ์เยอะไม่แตกต่างกับช้างใหญ่ครับก็จะดิ้นครับจะดิ้นเพราะไม่เคยเจอนะครับเพราะไม่เคยเจอปุ๊บ ลูกช้างก็จะดิ้นแล้วก็จะทำให้ขาถลอกปอกเปิกให้เกิดความเจ็บปวดนะครับ นี่คือ เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนมองไม่เห็นนะครับ มันเป็นไปไม่ได้ครับที่ช้างจะไม่ล่ามโซ่ครับนะครับ กับช้างเชือก อีกเชือกหนึ่งที่ ไม่ได้ฝึกอะไรเลยนะครับแล้วก็ไม่ใช้โซ่ไม่ใช้ตะขอ แล้วก็ผูกอยู่ในคอกนะครับ ความก้าวร้าวนิสัยใจคอนะครับแตกต่างกันครับ ช้างเหล่านั้นจะเกิดอาการดื้อนะครับแล้วก็ไม่สามารถพาเดินออกไปไหนได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะพาออกไป นอกบ้าน หรือพาไป เล่นน้ำอาบน้ำสถานที่ต่างๆก็แล้วแต่นะครับไม่สามารถออกได้ครับนะครับ ออกไปแล้วเนี่ยก็จะเกิดอาการดื้อนะครับ ซึ่งคุณก็รู้อยู่ว่า พลังของช้างมันมีมหาศาลนะครับมือเปล่าไม่สามารถพาไปได้ครับนะครับแล้วก็ช้างต้องอยู่กับที่ อยู่แบบนั้นตลอดนะครับ ถ้าเกิดว่า มา ศึกษากันระหว่างลูกช้างรุ่นเดียวกันนะครับสองเชือกฝึกใช้โซ่ ฝึกใช้ตะขอ ฝึก ฝึกขี่ฝึกพาเดินนะครับ อยู่ในคอกนะครับ นักท่องเที่ยวมาก็ให้แค่ยืนชม ยืนป้อนกล้วยข้างนอกครับ อยู่กับกระแสไฟฟ้าครับนะครับ อยู่กับกระแสไฟฟ้าแล้วก็อยู่กับคอกสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ ถ้าไม่ใช้เหล็กกั้นก็จะใช้กระแสไฟฟ้าครับ ช้างมาแตะก็จะผลักช้างนะครับ ช้างก็เกิดอาการกลัว แล้วก็ไม่กล้าแตะก็ยืนอยู่แบบนั้นแหละครับนะครับ ไม่สามารถพาขี่พาเดินออกไปข้างนอกได้ และผมถามว่าความสบายใจของช้างเนี่ยแบบไหนจะดีกว่ากันครับ มีพื้นที่อยู่5 ไร่ 6 ไร่ ปล่อยช้างอยู่ในบริเวณเดิมๆอยู่แบบนั้นแหละครับนะครับ มีน้ำมีโคลนให้เล่นทั้งปีทั้งชาติ คุณคิดว่าช้างมีความสุขเพียงพอแล้วหรือครับนะครับ แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวมาดูนะครับ ให้ยืนดูให้ดูบนศาลาห้องออฟฟิศที่เราสร้างไว้ให้ แล้วก็ให้ช้างเล่นโคลน แล้วก็อธิบายช้างอยู่สุขสบายแล้ว ผมว่ามันไม่ใช่ความสุขของช้างที่แท้จริงครับนะครับ ช้างล่ามโซ่นะครับ สามารถฝึกช้างให้ดีดี แล้วก็สามารถฝึกขึ้นรถพาไปเที่ยวไหน พาไปผูกที่ไหนนะครับ ฝึกไม่ให้กลัวรถ ฝึกไม่ให้กลัวประทัดนะครับ ฝึกตั้งแต่เด็กๆแบบนี้ครับนะครับ โดยที่ว่าไม่ต้องฝึกหนักที่เขาเรียกว่าผ่าจ้านนะครับ ป่านนี้มันไม่มีแล้วครับนะครับ ไม่อยากให้สิ่งที่เรารักเจ็บปวดนะครับ ไม่มีใครหรอกครับที่อยากให้ช้างที่เรารักมีความรู้สึกเจ็บปวดครับ เพราะว่าความประคบประหงมเริ่มแรกตั้งแต่การผสมพันธุ์ครับนะครับลุ้นกันความอันตรายที่เกิดจากพ่อพันธุ์ที่จะทำเจ้าของแทงตัวเมียแทงแม่เขานะครับ พอผ่านไปได้ต้องมาลุ้นกันอีกครับว่าจะติดลูกท้องไม่ท้องครับ 3-4 เดือน 5-6 เดือน 7-8 เดือน พอติดมาแล้วรอลุ้นเวลาตั้ง2 ปีครับกว่าจะคลอดออกมานะครับ พอคลอดออกมาแล้วเนี่ยลุ้นตอนคลอดครับว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับนะครับ พอคลอดออกมาแล้วก็มาลุ้นกันอีกครับว่ากินนมแม่ได้หรือเปล่าแม่ยอมให้กินนมหรือเปล่าครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วครับ แล้วก็การเลี้ยงจนโตมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เสี่ยงต่อโรคร้ายนะครับ โรคลูกช้างที่นรกส่งมาครับโรคฮือปีครับนะครับเขา เรียนรู้กับการเอาตัวรอดนะครับ แล้วก็ต้องช่วยดูแลความสะอาดนะครับ จนได้ถึงทุกวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นไม่มีใครอยากให้สิ่งที่เขาสร้างมากับมือต้องเจ็บปวดและเกิดความเสียหายหรอกครับนะครับ ทุกคลิปนะครับ จะมีสาระเล็กๆน้อยๆฝากไว้ทุกคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นสาระเกี่ยวกับช้างนะครับ ใครอยากจะศึกษานะครับ และก็เรียนรู้นะครับ ในศาสตร์ของการเลี้ยงช้างที่เป็นความจริงครับ ศึกษาได้เข้ามาดูได้ในช่องนี้ครับ changhai channel ครับ พังออกัส พลายกันเก้า สวัสดีครับ